สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเฮาฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องไทยในต่างแดนนะครับ พี่น้องมื้อนี้ครับ มาหลายแปลกครับ มาเบิ่งเพิ่นใส่มองครับ มาเบิ่งใส่มอง ขันบ่หมานการันตีครับ จูดด่างทิมครับมื้อนี้ ติดตามมึงครับ มาไล่ด่างครับจะได้ปลาบ่มื้อนี้
พูดผิดจากบาทเลย
นี่ครับ หาอยู่หากินครับแบบวิถีชาวบ้านครับบ้านโนนแต้ครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ บ่าวปุ๋ยครับเพิ่นลงใส่ด่างครับ เพิ่นว่าปลาสร้อยตัวท่อแขนครับมื้อนี้มันสิมีบ่ แดดก็ร้อนครับ
ป่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ด่างมื้อนี้เป็นด่างครับ4 เซน 5ครับ
ตัวนึงของมันประดู่เฮ็ดหางอยู่น่ะ น้ำมันตื้นๆเลยน่ะ
มันกระบ่อนได้ละปลานั่นกระบ่อนแบบมองว่ามาเห็นน้ำฟง
อ้าว เนี่ยน้ำมันตื้นๆขึ้นน่ะ
นี่ครับ เริ่มลงมือครับ ไล่ด่างครับบักซองซางทางอย่างเดียวครับ งัดทางงัดงัดทางงัดครับ
ใช้เราเลย ใช้
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง คู่มือกับมืออะไร30-40 โลไปแล้ว
มันขี่หลอกให้เพื่อนเชียว ปลาสร้อยปลาสร้อยหนึ่งแต้ม
มันแล้วครับ หนึ่งตัว รุ่นต่อไปครับพี่น้อง โอ้ครับฝัวมันตะบักใหญ่ๆครับพี่น้อง ปลาสร้อยใหญ่ครับปลาสร้อยตัวใหญ่ๆครับ โอ้ เอาไปในบ่กินนะครับโตครับผู้เอาไปที่กินแต่ขี้ปลาอย่างเดียว
กินที่ขี่อย่างเดียว
ก็ได้กินขี้กินเขาว่าเสียบ3 แต้มแล้วครับ โอ้แดดกะฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย โอ้ครับ
สร้อยใหญ่ไปสร้อยใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ยซ้ำแขน ประมาณเคยถือเลาะฟัง
ถือเราฟังแต่ว่าเรียนไล่แท้ๆบ่ถือเราฟังอ่ะ
นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เด้ อ
มันแห้งแล้วบีแตก ครับ
ก้อยก้อยก้อย
บ่แม่นสิ้นงัวเด้อครับพี่น้องนี่สิ้นปลาสร้อย สดๆจากฟาร์ม
ถ่ายเชฟเด้อเชฟหำแปด เงินเชฟแบ่งหำแปดเด้อนะ
กุกขายบ่ได้เอาเชฟว่ะ ขายข้าวดับปังแล้วซื้อส่งแล้วมันใส่เด้อ ครับ โอ้ยใส่มดแดงแล้วครับ โอ้
หอมบ่ลูก เอาเห็นหอมที่แต่ทางใจปะ ตอนนั้นเห็นหอมที่หนีมันไม่ส่องก็ไม่ได้ปะ
จากได้ปลาไปแล้วครับมาฟักแล้วครับเอาไปใส่มดแดงแล้วแล้วก็ปั้นเอาน้ำมันออกครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ครับ โอ้มีฮอตปลาหลาด ไปลักมาใส่วะ
ครับจุดดังแล้ว
มันได้บ่ล่ะปลามัน
ไม่ได้อยู่เนี่ย
นี่ก้อยครับ
มาด่างใส่
อันนี้ขั้วงัวครับอันนี้ก้อยงัว อันนี้แจ่วเพี้ย
ตะว่าอยู่ทงอ่ะ
โอ้เอาดู โอ้
เออถ่ายในแบบมัน เขาค่อยจะเห็น
ตักคำใหญ่ๆเอา
มันบาเท่าเนาะ
นี่บอกเบาเท่ากินเป็นบ่คือเบาเท่า
อีก3 เดือนพยายาม
ง่วงบาดอกตัว
<laughs> บักนั่นเป็นโรคตับแล้ว
บักแข้งครับบักแข้ง
สีมือกันครับ
เอากันฮักเออ
ไอ้ครับ โอ
ความทดเอาเล้ย
มันคือแก้วจุงมาแต่ว่า
ก้อยปลาสร้อยใส่มดแดง มักจ่าเท่า
มันตัวใหญ่พอด มันตัวใหญ่พอด
นั่นบ่
3 เซนพอดี
ถามถึงบ่ค้าเลย
โอ้ ปลาหลาดครับนี่เบิ่งปลาหลาด ปลากระทิง
ตัวบักใหญ่แล้ว ผมจะทำเข้ากันเลย
ชิม
ทีมงานเลาะทงบ่อยู่ครบทีมได้เลยนะ แจกวงให้แน่บ่
ใส่บ่รถ
ยัง <laughs> บวกกันนะล่ะ
บ่สิบ่บอกหรอก
นี่ครับ
นี่ครับ
ใส่ยาธาตุแล้ววันนี้
บักสองเสา
เพิ่มพยาธิ ว่ามันขาพยาธิดอก
โอ้ยกินข้าวแซ่บบัดนั้น เรายังคือคิวเถอะวะ
เป็นนายแบบเราจะไปฆ่าทานเด้อสังเกตเบิ่งเด้อ นายแบบอะ
บ่ฆ่าดอก
โอ้ครับแซ่บๆครับพี่น้อง ก้อยปลาต้มปลาครับมาซิมมึงครับนี่ครับ
เป็นแนวแซ่บ
ว่า แกงใส่ไข่มดแดง
ว่าท่านเอาลงสิเดี๋ยวคือบ่เห็น ท่านเอาลงสิ
เจ้าแก่
โตมันบ่พอมันกินขี้มันอีกอยู่ สกปรกแท้มนุษย์นี่แหม กินทั้งตัวกินทั้งขี้เขา แซ่บแซ่บ
ยา
เจ้าก็เข้าใจซอยนะแม่นี่นะ
อันนี้ฆ่าเชื้อแก้โควิด
นั่นนั่นนั่น
กันไว้ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
กินยามมื้อเว็นกินหลายๆมันเป็นบ้า
นะบ่พอสามโบกมันเป็นบ้าแท้กินสองโบกอ่ะสามโบก คันให้เป็นยาต้องห้าโบก พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย
เดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยว โอ้โห มีเบิบบักสันเนาะ คุ้มไตก็กินดี ไว้ป่า ไว้ป่า นั่งคุกเข่ากิน โอ้ย เป็นแซ่บ นี่ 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 นี่
หาก็บ่ได้ไปหานำ มากินไก่มันนะ อยู่สวนก็บักคักนะสวน
หลายคน จัง
ก็แม่นหน่อยๆ ต้นอยู่สวน กินนำก็ว่าซั่น
นี่อยู่หนองแล้วเนี่ย บ่ขมอ่ะ จากไข่ กินคู่มื้อบ่ปวดวะ
เนาะ
เขียนให้มันถืกเนี่ยล่ะ ก้อยปลาไฟอีกเนี่ย